อีสานโพลไม่เลือกประยุทธ์ เลือกตั้งรอบหน้าเทให้เพื่อไทยกับก้าวไกล เจ็ด ตุลาคม หกสี่ นายสุทินเวียนวิวัฒน์หัวหน้าโครงการสำรวจอีสานโพลศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสานคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยว่าจากการสำรวจความคิดเห็นคนอีสานเรื่องดัชนีภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนอีสานไตรมาส สามทับสองห้าหกสี่ และคาดการณ์ไตรมาส สี่ทับสองห้าหกสี่ จากประชาชน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ รายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม พบว่าดัชนีภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนอีสานไตรมาส สามทับสองห้าหกสี่ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน หกสี่ เท่ากับ สามสิบจุดสอง คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยคะแนนซึ่งจัดอยู่ในระดับแย่และคาดว่าไตรมาส สามทับสองห้าหกสี่ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปี หกสี่ จะเท่ากับ สามสิบจุดเจ็ด คะแนนถือว่าดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังอยู่ในระดับแย่เช่นกัน ขณะที่คะแนนด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลได้ ยี่สิบจุดสาม เต็มร้อยคะแนนต่ำที่สุดตั้งแต่สำรวจมาเช่นเดียวกับไตรมาส สองทับสองห้าหกสี่ เนื่องจากในไตรมาส สามทับสองห้าหกสี่ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในระดับที่น่ากังวลและยังไม่คลี่คลายและครัวเรือนอีสานได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมากอีกทั้งการเยียวยาของรัฐบาลไม่เพียงพอต่อผลกระทบที่ได้รับ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบจากน้ำท่วมในภาคอีสานตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนและการปรับเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันภาพรวมของรัฐบาลในช่วงไตรมาส สามทับสองห้าหกสี่ ได้เพียง สิบเก้าจุดสาม เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนต่ำที่สุดตั้งแต่ทำการสำรวจมาเนื่องจากการบริหารจัดการปัญหาโรคโควิด สิบเก้า และการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ นายสุทินกล่าวว่าสำหรับคะแนนผลงานรัฐบาลรายไตรมาสคนอีสานได้ให้คะแนนด้านเศรษฐกิจร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์ และหากมีการเลือกตั้งใหม่พบว่าอันดับหนึ่งคนอีสานยังเลือกคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์รองลงมาคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกุล เมื่อสอบถามว่าถ้ามีการเลือกตั้งสสจะเลือกใครคนอีสานระบุว่าอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยรองลงมาคือพรรคก้าวไกลพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยตามลำดับ กรมอุตุเตือนดีเปรสชั่นเริ่มถล่มวันนี้ ยี่สิบหก จังหวัดเจอฝน ห หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ตุลาคม หกสี่ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศเตือนภัย ลักษณะอากาศฉบับที่ สาม เรื่องพายุดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าเมื่อเวลา สี่ นาฬิกา พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ อันหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม ลักษณะเช่นนี้จะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ประกอบกับพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง แม่วอนอย่าดราม่า ปมโพสต์ขายนมโรงเรียน สั่งซื้อจากเพจไม่ใช่รับแจกฟรี เจ็ด ตุลาคม หกสี่ เกิดประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียล เมื่อคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์ขายนมโรงเรียน จนมีคนตั้งข้อสงสัยว่า นมดังกล่าวสนับสนุนโดยรัฐบาล มีสิทธิ์นำมาขายได้หรือไม่ เมื่อผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โพสต์ขายนมโรงเรียน ลงในกลุ่มคนบึงสามพันสมอทอด จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมระบุข้อความตัดพ้อใจความว่า เสียใจที่มีคนมาคอมเมนต์ด่าถึงพวกคุณจะลบคอมเมนต์ไปแล้วแต่เราก็ยังเจ็บในใจก่อนจะตัดสินผู้อื่นขอให้ใช้สมองไตร่ตรองสักนิดว่าโกงไหมใครที่รู้จักเราบางคนเราแจกฟรีด้วยซ้ำเพราะนมได้ฟรีแต่ที่นำมาขายคือเราซื้อมาไม่ได้ไปขโมยของโรงเรียนมาขายหากใครสนใจซื้อเลยจ้าร้านนี้มีเก็บเงินปลายทางพร้อมแนบรูปภาพนมโรงเรียนและรูปจากเพจ เฟซบุ๊ก ที่เธอไปซื้อมา จากโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงคำว่านมโรงเรียนสนับสนุนโดยรัฐบาลแท้จริงแล้วขายได้หรือไม่เพราะมีหลายคนบอกว่าเคยซื้อมาให้ลูกกินเหมือนกันเนื่องจากขายตามเพจ เฟซบุ๊ก ถ้าหากผิดก็คงผิดตั้งแต่โรงงานไปถึงคนรับนมมาขายแล้วหรือบางความเห็นบอกว่าเราได้รับมาแล้วก็ถือเป็นสิทธิ์ของเราที่จะนำไปขายให้ผู้อื่นแต่อีกหลายคนก็ตั้งคำถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายทุจริตนมโรงเรียนเห็นเห็นพร้อมฝากไปถึงกระทรวงศึกษาธิการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโพสต์นี้เพื่อเป็นความรู้ไปตรวจสอบกับหญิงรายนี้คือนางสาวทุวดาราอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีอาชีพขายของออนไลน์เล่าว่านมที่โพสต์ขายเป็นนมที่ซื้อมาจากเพจ เฟซบุ๊ก ราคาลังละ สองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งเธอซื้อมาหลายครั้งเนื่องจากโรงเรียนปิดและลูกไม่ยอมกินนมชนิดอื่นที่ผ่านมาก็ไม่เคยนำมาขายแต่เมื่อวานนี้ หก ตุลาคมลูกได้รับนมโรงเรียนมาหนึ่งลังเธอเห็นว่านมที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็ยังเหลืออยู่ลูกคงกินไม่ทันจึงโพสต์ขายในราคาลังละ สองร้อย บาทโดยไม่คิดว่าจะผิดกฎหมายหรือมีคนเข้ามาต่อว่าถึงขั้นทุจริตเพราะเธอก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น สำหรับนมโรงเรียนเป็นนโยบายของรัฐบาลไทยที่จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการขาดสารอาหารในเด็กวัยเรียนด้านหลังกล่องจะเขียนชัดเจนว่าห้ามจำหน่ายฉะนั้นผู้ที่จำหน่ายก็ถือว่าทำผิดกฎหมายซึ่งกรณีนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความแต่ต้องถามไปยังกระทรวงศึกษาธิการว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพราะหากจะเอาผิดจริงก็คงไม่ใช่แค่รายนี้รายเดียว สามปีรัฐลงทุนน้ำ สามแสนล้านก่อนพายุมาเพิ่มอีก แปดแสนล้านก็ยังท่วม เจ็ด ตุลาคม หกสี่ สถานการณ์น้ำท่วมจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่และฝนตกหนักจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยยังคงไม่คลี่คลายล่าสุดหลายจังหวัดในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างซึ่งรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลกำลังเตรียมรับมือน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมาจากจังหวัดตาก สุโขทัย เพชรบูรณ์ พิษณุโลก และนครสวรรค์ ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานี พรรคเพื่อไทยว่าในช่วง เจ็ด ปีของการบริหารประเทศภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อบริหารจัดการน้ำปีละ หกหมื่น ล้านบาท หรือ เจ็ด ปีเป็นงบรวมกว่า สี่แสนล้านบาท แต่ประชาชนยังต้องประสบปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมทุกปี สำนักข่าวอิสราเผยข้อมูลพบว่าภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และจัดหาเพื่อสนับสนุนการพัฒนา ซึ่งเป็นข้อมูลณเดือนพฤษภาคมปี หกสี่ ปรากฏว่าในช่วง สาม ปีแรกของแผนแม่บทปี หกหนึ่ง ถึงปี หกสาม รัฐบาลจัดสรรงบพัฒนาแหล่งน้ำ สามแสนห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทขณะที่ในช่วงปี หกสี่ ถึงปี หกหก รัฐบาลเตรียมผลักดันโครงการภายใต้แผนพัฒนาทรัพยากรน้ำใน ห้า ภูมิภาค จำนวน ห้าร้อยยี่สิบหก โครงการ วงเงินลงทุน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท อย่างไรก็ตามสำหรับงบประมาณที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อนุมัติจัดสรรเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำในปี หกหนึ่ง ถึงปี หกสาม วงเงิน สามแสนห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั้นยังไม่รวมงบกลางอีกอย่างน้อย สามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปด ล้านบาท ที่คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์อนุมัติจัดสรรเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมเป็นการเร่งด่วนในปี หกสาม ถึงปี หกสี่ ซึ่งงบบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะขอให้ประชาชนร่วมกันสวดมนต์อย่าให้พายุเข้ามาอีกเลย พายุลูกเดียวนี้ก็พอแล้ว ต้องช่วยกันคิดใหม่ว่าวันข้างหน้าจะอยู่กันอย่างไร จะต้องปลูกบ้านอย่างไร จะต้องปลูกบ้านสองชั้น หรือขยับขยายไปอยู่ในที่สูงขึ้น ซึ่งรู้ว่ายาก แต่ถ้าตั้งใจฟังรัฐบาลพูดบ้าง ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้างพลเอกประยุทธ์กล่าวขณะที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานายกถึงเมืองคอนหยอดคำหวานคอหวยส่องเลขรถ เจ็ด ตุลาคม หกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสนามบินนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามการป้องกันอุทกภัยในพื้นที่ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยจุดแรกไปที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ถนนราชดำเนิน อำเภอเมือง เพื่อสักการะองค์พระบรมธาตุเจดีย์ โดยนายกนั่งรถยนต์ยี่ห้ออัลพาร์ดสีดำ ทะเบียนกไก่ออ่าง ห้าแปดหนึ่งเจ็ด นครศรีธรรมราช ที่จัดเตรียมไว้ เมื่อคณะนายกเดินทางถึงหน้าบริเวณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาเล็กน้อย ขณะที่นายกลดกระจกทำมือสัญลักษณ์ I love you ให้กับประชาชนที่มารอต้อนรับริมถนนราชดำเนินหน้าวัด ก่อนจะเดินลงจากรถพร้อมคณะรัฐมนตรีและสสรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ เข้าไปสักการะองค์พระบรมธาตุภายใน โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป เนื่องจากสถานที่ข้างในคับแคบ และเป็นการป้องกันตามมาตรการการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายกพร้อมคณะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ก่อนจะเดินทางออกมาพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มารอต้อนรับบริเวณหาดทรายแก้วภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร พร้อมนำสิ่งของมามอบให้กับนายก เพื่อให้กำลังใจทำหน้าที่นายกต่อไป ซึ่งบรรยากาศบางช่วงบางตอน นายกรัฐมนตรีกล่าวหยอดคำหวานกับประชาชนว่า คิดถึงจังฮู้ พร้อมกับพูดคุยและถ่ายภาพร่วมกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง ก่อนจะเดินทางขึ้นรถไปยังคลองหน้าเมือง เพื่อตรวจสถานที่รองรับการระบายน้ำ ต่อด้วยถนนพุทธภูมิ และชุมชนมะม่วงสองต้นตามลำดับ โดยชาวบ้านที่มาคอยต้อนรับนายกไม่พลาดที่จะจดเลขป้ายทะเบียนรถที่นายกนั่ง เป็นรถยนต์ยี่ห้ออัลพาร์ดสีดำ ทะเบียนกไก่ออ่าง ห้าแปดหนึ่งเจ็ด นครศรีธรรมราช เพื่อหวังนำไปเสี่ยงโชค แทงหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าขายเร่สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่พลาดที่จะนำแผงสลากมาขายให้กับลูกค้าที่มาต้อนรับนายกถึงหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แต่ปรากฏว่าเลขท้ายสลาก แปดหนึ่งเจ็ด หมดเกลี้ยงแผง ก่อนที่นายกจะเดินทางมาถึงนครศรีธรรมราช เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพป้ายทะเบียนรถที่นายกนั่ง ทำให้บรรดาคอหวยต้องหาซื้อเลขสลับตำแหน่งของทะเบียนรถเพื่อเสี่ยงโชคต่อไป ตำรวจเมืองคอน เตือน ห้ามสี่พฤติกรรม รับนายก เจ็ด ตุลาคม หกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีกำหนดการเดินทางไปตรวจราชการ เตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยความพร้อมรับคณะนายกตั้งแต่ช่วงเช้า เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เตรียมการต้อนรับอย่างเข้มข้น บริเวณจุดที่สองที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาติดตามการบริหารจัดการน้ำและปลูกต้นโพบนถนนพุทธภูมิ รอยต่อระหว่างตำบลโพเสด็จ และตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งจะเป็นจุดที่นายกใช้เวลานานที่สุด มีการยกระดับการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช โพสต์ข้อความและรูปภาพผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เตือนพี่น้องประชาชนเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาว่าพฤติกรรม สี่ ข้อต่อไปนี้ ห้ามประชาชนทำ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมาย ซึ่งจุดประสงค์คือตำรวจอยากให้พี่น้องประชาชนรู้กฎหมายและหลีกเลี่ยงที่จะกระทำความผิด หนึ่ง ปาไข่หรือไข่เน่า ความผิดปอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำร้ายร่างกายละหุโทษ สอง ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ความผิดปอาญา สามร้อยเก้าสิบสาม ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าโดยการโฆษณา หรืออาจมีความผิดมาตรา สามร้อยยี่สิบหก ข้อหาหมิ่นประมาท สาม เผารูปนายก หรือพระบรมฉายาลักษณ์ ถ้านำมาเอง ไม่ผิดทำให้เสียทรัพย์ หรือไม่ผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคสี่ ถ้าการเผานั้นอาจทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย หรืออาจทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย อาจมีความผิดตามปอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ วรรคแรก ถ้าเผาภาพของผู้อื่น เป็นความผิดทำให้เสียทรัพย์ หรือวางเพลิงได้ สี่ นำภาพนายกไปลง เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ หรือในสื่อโซเชียล อาจมีความผิดตามพรบคอม ตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ข้อมูลเท็จ ปลอม บิดเบือน โดยประการที่อาจทำให้เกิดความเสียหาย มาตรา สิบสี่ วงเล็บสอง ข้อมูลเท็จ เสียหายต่อความมั่นคง ปลอดภัยสาธารณเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐาน มาตรา สิบสี่ วงเล็บห้า เผยแพร่ ส่งต่อตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ หรือหากมีพฤติกรรมที่เป็นการต่อต้าน หรือขัดขวางจะพิจารณาความผิดแล้วแต่กรณี